พี่รัฐคะ
ครับ
ลูกค้ามาหายาคุมข้าวโพดมีสินค้าตัวไหนแนะนำบ้างคะ
อ๋อได้เลยครับยาคุมข้าวโพดนะครับโอเค ตัวแรกนะครับเอลาพีนะครับ หรือว่าชื่อสามัญนะครับสารอาราคอนะครับตัวเนี้ยคือฉีดหลังหยอดศูนย์ไม่เกิน2วันนะครับฉีดสาดฉีดทับได้เลยนะครับบนดินนะครับตัวนี้มีฤทธิ์คุมนะครับแต่ก็ มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับขอเป็นดินชื้นนะครับจะออกฤทธิ์ได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะใกล้แปลงมันแปลงข้าวหรือว่าแปลงอ้อยนะครับตัวเนี้ยไม่มีผลกับพืชข้างเคียงปลอดภัย 100% นะครับสำหรับตัวนี้1ขวด1ถังนะครับพื้นที่อัตราแนะนำก็คือ2ไร่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว เอลาซีนนะครับหรือว่าอะทาซีนนะครับตัวนี้ข้อดีคือเขาเป็นรูปแบบเม็ดนะครับเนื้ออิสราเอลนะครับเขานอกจากจะเป็นยาคุมแล้วนะครับเขายังมีฤทธิ์ฆ่าเบี้ยเล็กๆได้นะครับย้ำว่าฤทธิ์ฆ่าเบี้ยเล็กๆนะครับแต่ว่าให้มองว่าเขาเป็นยาคุมนะครับเป็นรูปแบบเม็ดนะครับเขาละลายง่ายนะครับเวลาละลายแล้วฉีดไม่อุดตัน พวกหัวฉีดแน่นอนนะครับแต่ว่าเขามีข้อระวังนิดนึงนะครับ ไม่ควรฉีดใกล้แปลงมันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดกรณีที่ละอองของตัวเนี้ยไปโดนนะครับอาจจะทำให้แปลงมันมีอาการเหลืองหรือหงิกได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอัตราก็เหมือนกันครับ1ซองแบบนี้นะครับผสมน้ำได้200ลิตรนะครับฉีดพื้นที่แนะนำ2ไร่แล้วก็ผมแถมให้นิดนึงนะครับในกรณีที่แปลงไหนที่มีหญ้าเก่าหรือว่าหญ้าแก่อยู่ในแปลงนะครับที่ มันคุมพื้นที่เราอยู่นะครับมีเป็นหญ้าเก่าอยู่ก็ใช้สารตัวนี้นะครับกลูโฟซิเนตนะครับเลือกได้เลยนะครับจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ฉีดฆ่าหญ้าเก่านะครับแล้วก็บวกยาคุม2ตัวที่ผมแนะนำไปนะครับก็คือจะได้ทั้งหญ้าเก่านะครับแล้วก็จะได้ฤทธิ์คุมเข้าไปด้วยนะครับอัตราแนะนำสำหรับกลูโฟซิเนตนะครับก็คือ2ลิตรต่อน้ำ200ลิตรนะครับแนะนำนะครับว่าฉีดช่วงหลังหยอดนะครับศูนย์ไม่เกิน2วันก่อนที่หน่อข้าวโพดเราจะแทงหน่อขึ้นมานะครับเพราะไม่งั้นถ้าข้าวโพดเราแทงหน่อแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับพวกนี้ก็เผาหน่อข้าวโพดเราได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องฉีดช่วงคุมจริงๆนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ